สำหรับสายกาแฟผมว่าต้องมีแวะเข้ามาดูอ่ะ เพราะมันคือ mokapot ที่รูปร่างแปลกๆ ชาวบ้านเขาจะรูปทรงกลมๆ แต่ว่าตัวนี้เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะฮะ บอกเลยว่าสีสวยดีไซน์สวย mokapot ขนาด 2 ครับ ดีไม่ดีชอบไม่ชอบมาดูที่รีวิวนี้ได้เลย พิกัดและราคาอยู่ที่ซ้ายล่างของจอกดดูผลิตภัณฑ์ได้เลย สวัสดีครับ วันนี้มีของมาป้ายยากันอีกแล้วนะครับเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูช่องเราก็กินกาแฟกันเนาะ อันนี้เป็นแบรนด์ชื่อว่า Bincoo อ่านถูกหรือเปล่า BINCOO นะฮะ Bincoo แบรนด์จีนนะครับ เพราะว่าสั่งมาจากจีนเลย จริงๆไม่ได้มีแค่ตัว mokapot นะ ตัวนี้ก็เป็นของ Bincoo แก้วก็เป็นของ Bincoo ตัวบดกาแฟก็เป็นของ Bincoo เหมือนกัน เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะ <laughs> แต่ว่าที่ซื้ออ่ะเพราะว่าดีไซน์ล้วนๆเลยนะครับผม กับราคาที่มันไม่ได้สูงเกินไปก็เลยลองสั่งมาดู ตัว mokapot เนี่ยไม่รู้ว่าใช้ดีเปล่า แต่ว่าตัว บดเมล็ดกาแฟเนี่ยใช้งานได้ดีนะครับ ส่วนตัวแก้วเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่แก้วอย่างเดียวนะ มันจะเป็นตัว เหมือนกาแฟสกัดเย็นนะฮะ แต่ว่า พอใช้ไปใช้มาแล้วมันใช้ไม่ดีนะครับ ก็เลยเลิกใช้ไปแล้วเอาแก้วมาใช้แทนนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ ว่าข้างในเนี่ยเป็นยังไงแล้วบอกว่าดีไซน์มันสวยเนี่ย มาลองดูกันว่ามันสวยจริงไหม อ๋อเปิดมาเจอตัวเครื่องเลยครับผม ก็มีแค่ตัวนี้อย่างเดียวนะครับ ข้างในไม่มีอะไรละ เดี๋ยวเราเก็บอันนี้ไว้ มาแล้วนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นรอยอะไรเปล่า ไม่ใช่มือสองอันนี้มือหนึ่งนะเนี่ย หมุนออกมาดูก่อนนะฮะ ตรงนี้ สกรีนไลน์ โลโก้นะครับ Bincoo ผิวสัมผัสเนี่ยจะสักๆนะครับผม ไม่รู้ว่าเป็นสีหรือว่าเป็นอะไรเนาะ วานนี้ วาล์วอยู่ตรงนี้ อันนี้จะขนาด 2 cup นะครับ น่าจะ 50 มิล นี้เป็นด้านในนะครับ พอจะเห็นไหม เหมือนด้านในจะเคลือบอะไรสักอย่าง ข้างในจะมีสัญลักษณ์บอกนะครับ ว่าให้ใส่น้ำต่ำกว่าวาล์วนะ ตัวนี้มีสกรีนไลน์โลโก้ด้วยนะ ตัวล็อกเขาจะมีอยู่3จุด 1 2 3 ตัวนี้นะฮะ ไปต่อนะฮะ ตัวนี้ ด้านหัว อ๋อ ดูข้างล่างก่อน ล่างจะเป็นซีลยางที่ ดึงออกมาง่ายนะ มีติ่งให้ดึงตรงนี้ด้วย นี่ก็แผ่นกรอง ก่อนที่จะไป ถึงข้างบนเนาะ โอเคข้างล่างก็มีประมาณนี้นะครับผม นี่มาดูข้างบนกันบ้าง มาดูข้างนอกก่อนด้ามจับตัวนี้ไม่ใช่ไม้นะ อาจจะเป็นไม้ข้างในก็ได้แต่ว่าเขาจะหุ้มด้วย เหมือนยางๆอ่ะแต่ว่ามันเป็นลายไม้เฉยๆ เนี่ยมันจะลื่นๆนุ่มๆนิดนึง ทีนี้ก็ เปิด เวลาที่เราเปิดฝาของ mokapot หลายๆยี่ห้อนะครับผม ที่เป็นของจีนฮะส่วนมากเราเปิดขึ้นมาแบบนี้ปั๊บ สักพักหนึ่งมันจะตกลงไป ปั๊บเองอย่างนี้ก็ ตัวนี้ไม่ตกนะครับตัวนี้เนืดๆฝืดๆ โอเคด้านใน อันนี้อะไรน่าจะเป็นอะไร แถมมาเผื่อพัง <laughs> ตรงนี้มีสเกลบอกนะครับผมขนาด ml 60 90 120 นะฮะตัวนี้ก็สกินไลน์ Bincoo นะฮะ ไม่รู้ว่ามันใช้ทำอะไร เพราะผมไม่เคยใช้ปกติใช้แต่แบบ น้ำพุ่งออกมาธรรมดาอาจจะเป็นตัว ทำให้ เหมือนตีฟองกาแฟหรือเปล่าไม่รู้นะฮะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกัน ตอนนี้ก็ปากสำหรับเทน้ำกาแฟนะเท่มากเลยนะเป็นแบบทรงสี่เหลี่ยมมันไม่เหมือนใครอ่ะดีไซน์มันไม่เหมือนใครนะครับก็เลย อยากลองเอามา <laughs> รีวิวดูเอามาใช้ดูนะฮะ ถ้ามันดีก็ใช้ต่อถ้าไม่ดีก็ตั้งโชว์ไปนะครับผม โอเคครับเดี๋ยววันนี้ผมจะชงกาแฟเป็น2แบบนะแบบแรกก็คือชงแบบ คนทั่วไปปกติชงนะครับเป็นแบบสูตรของ mokapot ทั่วๆไปนะที่เขาใช้กันนะ ส่วนแบบที่2เนี่ยก็จะเป็นแบบสูตรตามใจผมเอง <laughs> วิธีการทำที่ตามใจผมเองนะครับอาจจะ ไม่เหมือนคนอื่นแต่ว่าผมคิดว่าผมชอบแบบที่ผมคิดเองนะครับผมจริงๆไม่ได้คิดเองหรอกไปดูเข้ามานั่นแหละแล้วก็ปรับไปปรับมานะฮะ โอเค เริ่มจากบดกาแฟก่อน ทีนี้ก็เครื่องบดของยี่ห้อเดียวกันนะฮะ Bincoo ตัวนี้ กาแฟก็ อะไรอะ บอนคอฟฟี่แมคโครนี่แหละ <laughs> กาแฟไม่ได้ชั่งนะครับผมจะกะเอาเลย mokapot เนี่ย ลืมบอกสำหรับเครื่องบดตัวนี้มันปรับเบอร์ได้นะ ถ้าเราปรับไปเบอร์เล็กๆอ่ะมันจะละเอียดเกินไป เนี่ยมันจะมีตั้งแต่เบอร์0มันจะมีตั้งแต่เบอร์0ถึงเบอร์55นะฮะ ผมจะปรับไปที่เบอร์ประมาณ40อ่ะ40นี่ประมาณนี้ มา40นะครับแล้วก็หมุนเลย แป๊บเดียวเพราะว่ามันไม่ได้บดละเอียดเท่าไหร่นะฮะ แค่หมุนรอบเดียวก็เสร็จแล้วนะครับกาแฟที่ได้จะเป็นอย่างไร หน้าตาประมาณนี้นะ เบอร์ 40 ของเครื่อง บด Bincoo ตัวนี้นะฮะ กาแฟแล้วก็ใส่เลยนะฮะ ชึบ เคาะนิดนึง นี่ก็คือการชงแบบทั่วไปนะครับ เวลาเราใส่กาแฟปั๊บแล้วเราก็ปาดเลย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เราจะเติมน้ำเข้าไป เติมน้ำไม่ให้เกินวาล์วนะฮะ โอเค ใส่ตัวกาแฟที่เรา ใส่เมื่อกี้เข้าไปนะปั๊บ จากนั้นก็หมุน มันจะตรงพอดีนะครับผมเนี่ย เหลี่ยมมันจะตรงพอดีมันจะแน่นพอดีนะฮะ มันก็ตั้งไฟเลย ต้มไฟแรงไปเลยนะครับ แก้วแรกได้แล้วฮะเดี๋ยวลอง ชิมรสชาติดูนะครับ ก็เข้มๆนะฮะ ถ้าเทียบกับหม้อจีนที่ผมเคยใช้ และใช้อยู่เนี่ย ถือว่าคล้ายๆกัน มันเหมือนกันเลยแหละ แต่ไม่ขมเกินไปนะ น่าจะสู้กับ น้ำแข็งได้ ลองใส่น้ำแข็งดูนะครับ สัก 2-3 ก้อน น้ำแข็งแล้วก็ใส่กาแฟให้หมดเลย สีดีนะฮะ สีออกน้ำตาลเข้มๆ ได้ โอเคเลย มีความหอมความเข้มความแน่นเหมือนกาแฟแรงดันไหม ไม่นะฮะ mokapot มันไม่มีอย่างนั้นอยู่แล้ว รสชาติก็ถือว่าแบบ อยู่ในขั้นที่โอเคเลยอะ เดี๋ยว อีกสักพักหนึ่ง ชิมแก้วนี้หมด <laughs> เดี๋ยวมาทำอีกแก้วหนึ่งนะฮะ วันนี้ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันละ ประมาณนี้ นี้ไปใส่ทำปุ๋ยต่อได้นะ แต่ว่าต้องเอาไปหมักก่อน เอาไปใส่ต้นไม้เลยไม่ดีนะ แนะนำว่าเวลาที่เราทำ mokapot เสร็จเนี่ย ให้เราเอากากกาแฟออกมานะครับ อย่าทิ้งไว้ข้ามวันข้ามคืนนะครับ มันจะขึ้นราได้ง่ายๆนะฮะ ก็ ทำเสร็จแล้วปั๊บ ถ้ามันเย็นก็ไปทำความสะอาดดีกว่า มาถึงสูตร2กันครับ บดกาแฟมาแล้วนะ เหมือนเดิมเลย สูตรนี้ก็จะแตกต่างกันที่ปริมาณกาแฟนะครับ แล้วก็การอัดกาแฟลงไป ผมจะใส่ไปเลยนะ กาแฟปกติเราจะใส่เต็ม แล้วเราก็จะปาดเฉยๆใช่ไหม แต่ว่ารอบเนี้ยผมจะใส่กาแฟ น้อยกว่าเดิม ประมาณนี้แล้วกัน น้อยกว่าเดิม สังเกตไหมครับว่าผมใส่ไม่เต็ม เคาะให้มันเฉลี่ยเท่ากัน ทีนี้ ผมก็จะทำการ บีบกาแฟลงไป โมก้าพอตปกติ มันไม่ควรอัดกาแฟลงไป เพราะว่าน้ำที่เราต้มแรงดันมันจะขึ้นมาข้างบนไม่ได้ใช่ไหมครับผม แต่เนี้ยคือเราเว้นช่องว่างให้มัน สามารถแบบ ทำให้น้ำมันขึ้นมาข้างบนได้ แล้วก็ อย่าอัดแน่นเกินไป โอเค ประมาณนี้นะ แล้วผมก็จะอัดกาแฟลงไป ปึ๊บ เนี่ยไม่ได้กดแรงนะ ไม่ได้กดขนาดแบบเครื่องชงกาแฟแรงดัน8บาร์9บาร์10บาร์พวกนั้นนะ กดแบบเนี่ย ประมาณเนี้ย ปึ๊บ อย่าเกินวาล์วนะฮะ ปึ๊บ ปั๊บ มาช่วยป๊าป๊าทำกาแฟเหรอคะ อันนี้น่ะเย็นแต่อันนี้น่ะฮอตนะ แล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งนะฮะเวลาที่เราต้มมาได้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ย พอรู้สึกว่า น้ำกาแฟมันใกล้จะออกมานะครับ ก็ให้เรา เทน้ำเปล่าเล็กๆน้อยๆนะครับ ลงไปรองพื้นเพื่อไม่ให้กาแฟแรกที่มันโดนกับพื้นโมก้าพอตเนี่ย มัน ไหม้มันขมมันดำมันร้อนนะฮะ ประมาณนี้ <laughs> บดกาแฟไง โอ้โหโอ้โหโอ้โห ลีลาแลบลิ้นโชว์ซะด้วย บดกาแฟเหรอลูก มาแบบนี้ก็ปิดไฟเลยนะ โอเค โอเคครับ แก้ว2ได้แล้ว เดี๋ยวแก้วนี้เราจะปรุงนะครับผม ค่ะ ชิมแบบ original ก่อนนะ ไม่ปรุงนะ มันแน่นกว่าเมื่อกี้รอบเมื่อกี้นะครับ รู้สึกว่ามัน หนักกว่า แต่มันไม่ได้ขมจนไหม้อะ ชึบ อ๋อ
เครื่องเท่จัง
<laughs>
น่ารักดิ
มีแบบนี่แหละเวลามันเสร็จมันจะเป็นแบบเหมือนฟองๆ
อืมอ๋อมันมองมาเห็นข้างในตรงกลางด้วย
เห็นด้วย
ง่ายจังโอ๊ยเข้ม
มันเข้ม คือถ้าเราใช้เม็ดกาแฟ ดีกว่านี้อ่ะป้าว่ามันก็น่าจะ
อื
<laughs> ดีเลยแหละ
ม จริงๆไม่ใช่อันนี้ไม่ดีอะแต่มันอาจจะเก่าไปหน่อยว่าเราเปิดมานานละ
ร้อนนะคะลูกร้อนนะ น้ำแข็งให้ป๊าป๊าหน่อยเร็ว น้ำแข็งอยู่ไหน โอ้โห อยู่นี่ อ่ะ ป๊าใส่ 1ก้อน ใส่กี่ก้อนนี่คะ 2ก้อน 3ก้อน อ๋อ เอาใส่3ก้อนนะ
มาไหมคะไหม
คือเราจะดูว่ามันสู้รสนมได้ไหม
โอเค
ใส่นมแล้วก็ใส่กาแฟเข้าไปเลย
ต้องโชว์ใกล้ๆกล้องป่ะ
อ่ะ โชว์ มันโฟกัสไม่เลยเนี่ย ชึบ โอ้โห โอ้สีได้ สีได้ มันใส่ไม่ได้หรอหรอก ให้ป๊าป๊าช่วยไหม ให้ป๊าป๊าช่วยบอกนะ โอเคไหม ใส่ได้ไหม โอ้โห เก่งมากลูก ใส่ได้แล้ว อ่ะ มาลองชิมกัน ก็ค่อนข้างสู้ยังไม่ค่อยได้ มาลองชิมดู <laughs> โอ้ เหมือนจะไปทางจืดหน่อยๆใช่ปะ
อืม มาว่ามันอาจจะเป็นเพราะนมด้วยแหละเพราะว่าอันนี้มันเป็นนมถั่วเหลืองที่ปรุงความหวานมามันก็เลยกลบกลิ่นไปหมดเลย
อ๋อเหรอ อ๋อ เพราะอันนี้เหมือนกลิ่นกาแฟรสชาติกาแฟจะหายไปเยอะนะครับ แต่ไม่เป็นไร โดยรวมก็ประมาณนี้แหละ แนะนำเพื่อนๆว่าเอาไปชงก็ เป็นอะไร เป็นเมกาโน่เนาะ ใส่น้ำตาลเอา ใส่น้ำตาลน้ำเชื่อมน้ำผึ้งก็ว่าไป แค่นั้นก็น่าจะพอนะครับ ป๊าป๊าไม่ต้องเหนื่อยบดกาแฟแล้วเนี่ย หนูมาบดให้ป๊าป๊า ทุกเช้าเลยได้ป่ะ อ๋อ โอเคครับสำหรับ เครื่องต้มโมก้าพอตยี่ห้อ Bincoo ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะ ทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับ ตรงนี้กดดูที่ผลิตภัณฑ์ได้เลยนะครับ ตรงหน้าจอ YouTube นี่แหละ หรือว่าถ้าหาไม่เจอก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับ ผมจะฝากไว้ทั้งตัวหม้อต้มแล้วก็ตัวนู้นเลยนะครับ ตัวบดกาแฟนะฮะ ก็ยี่ห้อเดียวกันใช้ดีเหมือนกันนะฮะ จริงๆผมว่ามันไม่ต่างจากหม้อจีนมากมายนะครับผมอาจจะแทบไม่ต่างกันเลย แต่บอกเลยว่ามันสวยมาก <laughs> มันเท่นะฮะ ขา ไหน อ๋อ เอา คอฟฟี่มาเหรอคะ <laughs> ไปเอาน้ำแข็งมา
น้ำแข็ง Open your hand. อ๋อ
คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ซื้อของได้ตรงไหนนะ
ตรงนี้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 
<laughs> ซื้อของได้ตรงไหนนะ
ตรงนี้ตรงนี้ Can you say ตรงนี้ตรงนี้
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ จะมีอะไรรีวิวหรือว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ บาย
ป๊าป๊า
ขา
อ่ะ Can you say bye bye สิ Can you say bye bye?
บ๊ายบาย
ป๊าป๊า coffee.
บายบายคอฟฟี่